ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทางด้านของวุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ระหว่างวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลข้อคิดเห็นที่ได้รับจากประชาชนเนี่ยมาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศค่ะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ที่วัดห้วยแก้ว ตำบลบางกระทุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางด้านของพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะรองประธานกรรมการคนที่ 1 ค่ะ นำคณะสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนลงพื้นที่ฟังความคิดเห็น และให้กำลังใจหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบางกระทุ่ม เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประชาชน ตลอดจนการนำข้อมูลข้อคิดเห็นที่ได้รับจากประชาชนมาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ ตั้งแต่ระดับฐานราก ชุมชน สังคม และระดับประเทศ โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น แล้วก็ผู้นำท้องที่ให้การต้อนรับค่ะ
จากนั้นนะคะทางคณะค่ะก็ได้เดินทางไปที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านบางกระน้อยนะคะ อยู่ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลนครป่าหมาก อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยมีทางด้านของกำนันบ้านบางกระน้อยนะคะ นั่นก็คือนายสมพงษ์อ้นชาวนาค่ะ เป็นผู้ที่ริเริ่มนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันจนประสบความสำเร็จ เป็นผู้รายงานความเป็นมาของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ในครั้งนี้นะคะ คณะสมาชิกวุฒิสภาเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ พร้อมมอบสิ่งของจำเป็นแก่พี่น้องประชาชน และรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ และก็ต่อเนื่องในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ค่ะ ทางด้านของคณะสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปกันต่อที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะเพื่อที่จะพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะ